รายการนิทานอาเซียนเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัยนะครับเรททอทหาร
สวัสดีครับ สวัสดีจ้า กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการนิทานอาเซียน รายการดีๆนะครับที่จะพาน้องๆครับไปรู้จักกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับในกลุ่มอาเซียนผ่านนิทานดีๆของแต่ละประเทศครับ
ครับซึ่งจัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะแล้ววันนี้นะจ๊ะน้องๆเรายังอยู่กันที่ประเทศกัมพูชา
<laughs>
ไหนนิทานเขาสนุกเลยนะ
เออเอ๊ะเดี๋ยว ทนสงสัยเสียเหลือเกินครับที่ตาตนครับ
ท่านหน่อยฮะ
ว่าสัญลักษณ์ สัตว์นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็น อะไรครับ
โอ้สัญลักษณ์ของกัมพูชานะครับที่เป็นสัตว์ก็เป็น กูตรีครับ
กูตรีเหรอครับ
ใช่เลยฮะกูตรีนะครับเป็นสัตว์จำพวกกัวป่านะครับอยู่เต็นสูงตัวใหญ่นี่เขาโค้งแหลมแล้วก็แตกเต็นทู่นะเกือบถึงปลายเป็นสัตว์ที่หายากและใกล้จะสูญพันธุ์แล้วด้วยละจ้ะ
โอ้โห คนที่มีความรู้นี่นั้นแท้อย่างนี้จริงๆเนาะคนที่ตั้งใจเรียนเนี่ย
เอ้ายังไงอะครับ
เอ้าต้นนายรู้ไหมฉันเนี่ยนะนีเทื่อนนะครับที่สงทงนีเทื่อนเป็นคนตั้งใจเรียนนะครับ
ครับ
พอจบนะตุ๊ด
เป็นยังไง
ได้งานทำเลย
โอ้คนตั้งใจเรียนไง
อ่าได้ดิดได้ดีทำงานเกี่ยวกับสื่อสิ่งพิมพ์
อุ้ยทำงานสื่อสิ่งพิมพ์
อ่า
เป็นเจ้าของโรงพิมพ์
ทัดผงกล้วยแขกขายครับ เฮ้ย ทำไมตั้งใจเรียนแล้วมันเป็นอย่างนั้นน่ะก็ล้อเล่นหน่อยจริงๆเขาได้ดีได้ดี
อ๋อจะอำเล่น
อ่าโอ้ยเออว่าแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ เรามีนิทานอะไรจ๊ะ
สุนัขจิ้งจอกผู้หิวโซ
โอ้โห น่าดูมากเลยฉันสันนิษฐานว่าคนพากย์หรือว่าคนอ่านต้องเต้นน้าต๋อย เซมเบ้ครับ <laughs> อยากดูจังเลยอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นเราทำอะไรกันต่อครับหลังจากนั้นครับเราจะไปดูครับไปดูนะครับว่าพี่ปอมจะมาสอนการพับกระดาษเป็นรูปอะไรโอ้ ดังนั้นน้องๆคนไหนที่มีกระดาษเตรียมตัวเลยจ้ะและตอนนี้ทาท้องกันแล้วไปชมนิทานกันเลยครับไปชมเลยจ้า
ไปเลยจ้า
คติล้ำค่านิทานอาเซียนมาแล้วครับวันนี้คติล้ำค่านิทานอาเซียนเป็นของประเทศกัมพูชานะครับเสนอเรื่อง สุนัขจิ้งจอกผู้หิวโซ สุนัขจิ้งจอกผอมโซตัวหนึ่ง เดินตุปะตุเป๋ เดินผ่านบึงน้ำที่แห้งจนเหลือแต่โคลนตม ในบึงมีกุ้งหอยปูปลามากมายด้วยความหิวมันจึงตั้งท่าจะกระโดดลงไปเพื่อกินสัตว์เหล่านั้น
เฮ้ยน่ากินจริงๆกุ้งโอ้กุ้งสดๆทั้งนั้นเลยเอ้ยอยากจะบัม
แต่กุ้งฝอยตัวหนึ่งที่อยู่ในบึงตะโกนสวนขึ้นมาว่า
ช้าก่อนท่านพวกเราเปื้อนโคลนสกปรกแบบนี้ท่านคงกินไม่อร่อยหรอกจะบอกให้
โอ้ย แล้วจะข้าทำยังไงดูดิน้ำลายสอแล้วจิ้งจอกถาม
นี่นี่ท่านก็นำพวกเราไปล้างที่แม่น้ำใกล้ๆนี้สิโอ้ยพวกเราจะได้ตัวสะอาดไง
โอ้แหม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 แต่พวกเจ้ามีกันมากมายข้าคงจะฆ่าไปแล้วทุกตัวไม่ไหวแน่เจ้าสุนัขตอบ
เอาอย่างนี้สิท่านก็ลงมานอนคลุกโคลนแล้วพวกเราจะเกาะขนท่านไปดูดิขนท่านเป็นสังกะตังเยอะแยะไปเลย
<laughs> กุ้งฝอยแนะนำครับ สุนัขจิ้งจอกรีบทำตามที่กุ้งฝอยบอกทันที ไม่นานกุ้งหอยปูปลาทั้งหลายก็เกาะขนของสุนัขจิ้งจอกจนมาถึงแม่น้ำแล้วพวกมันก็พากันกระโดดลงน้ำว่ายจมหายไปทันที
ไอ้พวกเราถึงน้ำแล้วตัวไอ้ต้องมันเด้อชวับเงือ
สุนัขจิ้งจอกโกรธจัดโอ้ยโอ้ยเจ้าพวกนี้มันหลอกเราเอ้ย สุนัขจิ้งจอกโกรธจัดที่ถูกหลอกจึงไปชวนงูเหลือมให้มานอนล้อมบึงไว้ให้เป็นทำนบกั้นน้ำส่วนช้างควายเสือและสัตว์น้อยใหญ่ต่างๆก็มาช่วยกันวิทน้ำในบึงขึ้นมาเพื่อจะได้จับพวกกุ้งหอยปูปลาที่เหลือกินให้หมดอ่ะพวกเราช่วยกันสามัคคีนะช่วยกันวิทย์เลยอ่ะ สัตว์น้ำที่เหลือในบึงจึงไม่รู้จะทำเช่นไร จึงปรึกษากันว่าจะไปขอความช่วยเหลือจากกระต่ายน้อยปลาหมอรับอาสาแหม เดี๋ยวหมอจัดการให้ ปลาหมอรับอาสาจะไปแจ้งข่าวกับกระต่ายน้อยมันแอบกระโดดขึ้นจากน้ำโดยไม่ให้ใครเห็นบลึบก็ให้บลึบก็ให้ มันใช้เหงือกแทกไปเรื่อยๆจนพบกับกระต่ายน้อยที่ออกมาหากินพอดีปลาหมอจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง กระต่ายน้อยใช้เวลาคิดอยู่ครู่หนึ่งก็พูดขึ้นว่า
เอ่ยข้ารู้แล้วว่าจะช่วยพวกท่านได้ยังไงนะ
พอรุ่งเช้ากระต่ายน้อยรีบตรงไปที่บึง เห็นสัตว์ต่างๆกำลังวิดน้ำกันอยู่อย่างขมักเขม้นอยู่ในบึงมันไม่รอช้านำใบไม้ที่ถูกหนอนเจาะเป็นรูชูขึ้นและพูดเสียงดังว่า
ฮัลโหล my friend ฟังทางนี้หน่อยนี่พี่น้องจ๋าข้าได้รับพระราชสารจากพระอินทร์นะให้นำข่าวมาแจ้งว่าวันนี้พระองค์จะลงมาหักขานกกระยางฟันหัวสุนัขจิ้งจอกและถอนงาช้างเผือก
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้ยเฮ้ยเนี่ยมาถอนถอนงากันยังไง
อ๋อหักขาได้ยังไงเนี่ย
สัตว์ทั้งหลายที่กำลังวิดน้ำอยู่ เมื่อได้ยินก็ตกใจกลัวกันสุดขีดพากันวิ่งหนีกระเจิงเลยทีเดียวครับ
โอ้ยไม่อยู่แล้วตรงไหนตรงมันดีกว่าไปแล้ว
ในที่สุดกุ้งหอยปูปลาต่างๆในบึงก็รอดชีวิตมาได้ด้วยเชาวน์ปัญญาของกระต่ายน้อยนั่นเองครับ
นี่เออวัดจับจับ
สวัสดีครับน้องๆ มาถึงช่วงกระดาษพับรับอาเซียนกับพี่ปอมอีกแล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้เราก็มาพับสุนัขจิ้งจอกกันนะครับ ก็จะเป็นแบบพับง่ายๆนะครับที่น่ารัก เริ่มจากกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ เราพับครึ่งให้เป็นรูป สามเหลี่ยม จากนั้นเราจะพับครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้เราจะพับมุมนะครับที่อยู่ด้านข้าง ลงมาหามุมด้านล่างนะครับ แบบนี้ จากนั้น พลิกกลับด้าน แล้วก็ทำเหมือนเช่นเดิมนะครับ พามุมที่อยู่สุดทางอีกด้านหนึ่งนะครับ ไปหามุมอีกด้านหนึ่ง นะครับ มุมที่เราเพิ่งพาขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะกลายเป็นหูของสุนัขจิ้งจอกนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่จะทำหน้าของสุนัขจิ้งจอกเราจะพับนะครับ ทั้งหมดนี้เลย พับเป็นแนวเฉียงเฉียง นะครับ พับเป็นแนวเฉียงเฉียง มาทางด้านหลัง จากนั้นแหวกตรงกลางเลยนะครับ ตรงกลางจะมีซองอยู่ แหวกตรงกลางเลย แล้วกดลง สิ่งที่เราจะได้ก็คือ ใบหน้าของสุนัขจิ้งจอกที่จะมาพร้อมกับหูใหญ่ๆทั้งสองข้างนะครับ แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือการพับหางสุนัขจิ้งจอก ตวัดเข้ามา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สุนัขจิ้งจอกของเรานะครับ เป็นสุนัขจิ้งจอกที่พับได้ง่ายแล้วก็น่ารักด้วยนะครับ สัปดาห์หน้าเราจะพับอะไรกันนั้น ก็ต้องติดตามกันนะครับ กับรายการนิทานอาเซียนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะน้องๆเนาะกระต่ายน้อยนี่ฉลาดเนาะอ้าวแน่นอนครับแหม
แล้วก็น้องๆเห็นเลยครับว่าการที่เราอยากเป็นคนฉลาดเหมือนกระต่ายน้อยนะจ๊ะเราก็ต้องเป็นคนที่อ่านหนังสือให้นักๆแล้วน้องๆก็จะฉลาดเหมือนกระต่ายนั่นแหละจ้ะ
โอ้ยแต่ก่อนที่น้องๆนะครับจะไปอ่านหนังสือกันนะครับแหมเราไปสนุกกันต่อครับกับนิทานเรื่องราชสีห์กับหนูกันดีกว่าครับและหลังจากนั้นโทษกับที่เอสเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
เราจะมาสอนปั้นดินน้ำมันนะครับจากนิทานเรื่องนี้กันครับในช่วงปั้นฝันนะครับ
ถ้าทอนกันแล้ว
ไปชมเลยจ้าไปเลยครับ
นิทานราชสีห์กับหนูครับ ใต้เงาไม้ใหญ่กลางพงไพรร่มรื่น ขณะที่ราชสีห์เจ้าป่ากำลังนอนหลับสบาย มันรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างกระดุกกระดิกขยุกขยิกอยู่บนตัวของมัน ราชสีห์ตื่นขึ้นมาด้วยความหงุดหงิด ทันใดนั้นเองมันจึงได้พบว่า ต้นเหตุที่ขัดขวางการนอนของมันก็คือเจ้าหนูเซ่อซ่าเดินไม่ดูตาม้าตาเรือนี่เอง เมื่อราชสีห์ขยับตัวเจ้าหนูเซ่อซ่าก็ตกลงมาด้านล่างทันทีตุบ
โอ้ยเอ้ยตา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 ยแล้วสิงโตเอ้ย
เจ้าหนูผู้เคราะห์ร้ายพยายามวิ่งหนีสุดฝีเท้า แต่ก็ไม่อาจจะพ้นจากกรงเล็บของราชสีห์ไปได้มับก็ให้
เออได้โปรดไว้ชีวิตข้าเถอะนะข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
เจ้าหนูตัวสั่นงันงกร้องขอชีวิต
ถ้าปล่อยข้าไปก็สัญญาว่าจะกลับมาตอบแทนท่านอย่างแน่นอนนะ
ราชสีห์ได้ยินดังนั้นก็หัวเราะรั่นเออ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  ดูตัวกระจ้อยร่อยอย่างเจ้าเด้อเหรอจะมีปัญญามาช่วยเหลือข้าได้ เออแต่ก็เอาเถอะ ข้าจะปล่อยเจ้าไปเฮ้อ หลังจากที่ราชสีห์ปล่อยเจ้าหนูไปวันนั้น มันก็ไม่ได้พบกับเจ้าหนูอีกเลยครับ จนมาวันหนึ่ง ราชสีห์พลาดท่าติดกับดักของนายพรานเข้าที่ต้องการจะจับตัวมันไปขายให้กับสวนสัตว์ เสร็จราชสิงโต ตัวใหญ่ขนาดเนี้ยขายได้ราคาดีแน่ๆเลย รวยเละเลยพวกเรา นายพรานพากันกระหยิ่มยิ้มย่องชวนกันไปฉลองความสำเร็จ โอ้ปล่อยปล่อยปล่อยสิงโตทั้งร้องทั้งดิ้นสุดชีวิตแต่ก็ไม่สามารถหลุดไปจากกับดักที่รัดตัวมันอย่างแน่นหนาได้ เจ้าหนู ได้ยินเสียงร้องก็จำได้ว่าเป็นเสียงของราชสีห์ จึงรีบวิ่งตามเสียงมาทันที ฮะเสียงนั้นท่านเจ้าป่านี่นะช่วยด้วยช่วยข้าด้วย ท่านเจ้าป่าข้ามาช่วยท่านแล้วเดี๋ยวข้าจะช่วยกัดเชือกให้ขาดเองนะแค่นี้สบายมากแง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 กเจ้าหนูก็เริ่มแทะครับแทะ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 กัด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  ไม่นานนักก็สามารถช่วยราชสีห์ให้เป็นอิสระได้
เออเชือกขาดหมดแล้ว
เมื่อรอดพ้นจากนายพรานมาแล้ว ราชสีห์ก็กล่าวขอบใจเจ้าหนู ขอบใจนะที่เจ้าช่วยชีวิตข้า และข้าต้องขอโทษด้วยที่เคยดูถูกเจ้าเอาไว้ เจ้าหนูยิ้มกว้างครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกครับท่าน ข้าก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ท่านไว้ชีวิตข้าในวันนั้นด้วยเหมือนกันนะเออ
มิตรภาพของทั้งคู่ก็เริ่มก่อตัวจากความมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทำให้ราชสีห์ตัวใหญ่กับหนูตัวน้อยกลายเป็นเพื่อนรักกันในที่สุด คุณหนูครับ เด็กดีไม่ควรดูถูกผู้อื่น เราอาจจะเก่งในสิ่งหนึ่งแต่คนอื่นอาจจะเก่งในสิ่งที่เราไม่ถนัดก็ได้นะครับ
สวัสดีครับ พบกับพี่เอฟในรายการนิทานอาเซียนช่วงปั้นฝันนะครับ น้องๆได้ฟังนิทานสนุกๆเรื่องราชสีห์กับหนูกันไปแล้ว ตอนนี้อยากจะปั้นราชสีห์กับหนูกันบ้างหรือยัง นะครับ วันนี้พี่เอฟมี ตัวอย่างการปั้นมานำเสนอน้องๆ นะครับ เป็นรูปราชสีห์กำลังตะปบหนูนะครับ เรามาปั้นราชสีห์กันดูดีกว่านะครับ เป็นราชสีห์ในแบบสองมิตินะครับ จะแบบ เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับมือใหม่ๆนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ พี่เอฟจะ สอนปั้นนะครับ โดย สาม ขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้นะฮะ ขั้นที่หนึ่ง เตรียมชิ้นส่วนต่างๆให้พร้อมนะครับ ขั้นที่สองพี่เอฟจะเริ่มประกอบชิ้นส่วนเข้าด้วยกันนะครับ นี่เลย เพิ่มชิ้นส่วนที่เป็นแผงคอเข้าไปนะครับ เอาละครับสำหรับขั้นตอนที่สองก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราได้ประกอบชิ้นส่วนหลักๆดูแล้วนะฮะ พอดูว่าได้สัดส่วนสวยงามดีก็ไปสู่ขั้นที่สามเลยครับ ก็คือการตกแต่งรายละเอียดนะฮะเริ่มจากการใช้ ไม้ปั้นนะครับ กดแต่งรอยนิ้วเท้านะครับ น้องๆจะสะดวกกดแต่งจากใน ตัวราชสีห์เลยหรือว่ายกขึ้นมานะครับแยกชิ้นออกมาอย่างนี้แล้วมากด ก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัด แล้วก็เราก็ประกอบใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนที่ยากๆนี่ฮะ เราก็ยกออกมาเลยนะครับ นี่แผงคอนะครับ จากนั้นก็เป็นส่วนปากนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อเราตกแต่งหน้าตาให้สวยงามก็จะได้ราชสีห์ เทียบกับแบบเมื่อตอนต้นดูนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ
น้องๆครับที่ต้นนะจ๊ะยังมีนิทานสนุกสนุกให้น้องๆชมกันอีกนะจ๊ะ
ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปชมกันเลยจ้า
ไปเลยจ้า
กบกับพระอาทิตย์ วันหนึ่ง พระอาทิตย์ประกาศว่ากำลังจะแต่งงาน บรรดากบทั้งหมดได้ยินดังนั้นจึงตกใจอย่างมาก และพากันขึ้นมาจากหนองน้ำ พร้อมกับส่งเสียงคัดค้านการแต่งงานของพระอาทิตย์จนดังระงมไปทั่วทั้งป่า สัตว์ป่าต่างๆก็พากันออกมาดูพวกกบด้วยความรำคาญ และในฐานะที่เป็นเจ้าป่า สิงโตจึงเอ่ยถามพวกกบว่า
ทำไมพวกเจ้าต้องคัดค้านเรื่องที่พระอาทิตย์จะแต่งงานด้วยล่ะ ข้าว่ามันไม่เห็นเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเจ้าเลย
กบชราตัวหนึ่งจึงตอบว่า
มันเกี่ยวข้องกับพวกข้าทุกอย่างเลย เพราะขนาดมีพระอาทิตย์แค่ดวงเดียว ยังทำให้น้ำในหนองน้ำของพวกข้าเกือบจะแห้งผากแล้ว หากมีพระอาทิตย์ปรากฏขึ้นมาสองดวงแล้วล่ะก็ พวกข้าคงต้องตายกันหมดเป็นแน่
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตื่นตระหนกกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นมากจนเกินไป แต่จงค่อยๆหาหนทางแก้ปัญหานั้น แม่สุนัขกับลูกๆ และคนเลี้ยงแกะ วันหนึ่ง แม่สุนัขท้องแก่เดินมาถึงคอกแกะ เพื่อขอร้องให้คนเลี้ยงแกะ แบ่งพื้นที่ว่างเล็กน้อยให้มันออกลูก แล้วคนเลี้ยงแกะก็ยินยอม โดยแบ่งพื้นที่ข้างๆคอกนั้นให้เจ้าสุนัข ต่อมาเมื่อแม่สุนัขออกลูกแล้ว มันก็ขออยู่ต่อ เพื่อเลี้ยงลูกจนโต คนเลี้ยงแกะก็ยินยอมอีกครั้ง เวลาผ่านไปจนกระทั่งลูกๆของมันโตเต็มวัย แม่สุนัขจึงบอกให้ลูกๆ ไล่แกะทั้งหมดออกจากคอก และยึดคอกไว้เป็นบ้านของมันเสียเอง เหล่าแกะและคนเลี้ยงแกะต่างหวาดกลัวเจ้าสุนัข และถูกบังคับให้ยอมทิ้งคอกไปในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงอย่าให้ความเมตตากับคนที่ชั่วร้าย
โอ้โหนิทานของเรานะครับแม่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระเลยนะครับอ๋อใช่ครับและช่วงนี้เป็นช่วงยิ่งสนุกยิ่งขึ้นครับทำไมครับเพราะเราจะแจกนิทานกันโอ้โหในช่วงนี้เราจำได้เลยอ่ะแจกกันเลยครับนิทานเรื่องแรกนะครับที่พี่ต้นจะนำมาแจกวันนี้ครับคือเรื่องนี้กันเลยครับนี่ชื่อว่าซัวสะไดกัมพูชานะครับแม่เป็นหนังสือที่น้องๆเอาไปอ่านกันได้สาระเลยนะครับอ่ะและเล่มที่สองแจกกันไปเลยติ้งเล่มที่สองครับเป็นเล่มนี้ครับนี่โอ้ยน่ารักเลยอ่ะ นะจ๊ะเรื่อง ลูกโป่งสีฟ้ากัดคุณตาหน้าตึ้งโอ้ยแจกกันไปนะครับเรื่องที่สามกันเลยติ้งนี่เลยครับเรื่องที่สามนะครับเป็นนิทานเกี่ยวกับหมาป่ากับกุ้งฝอยนะครับอ่าแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่นานาแจกกันเรื่องที่สี่ติ้งเป็นหนังสือนิทานเกี่ยวกับการปั้นนะครับนิทานปั้นฝันนั่นเองนะครับเป็นเรื่องของราชสีห์กับหนูครับแหมมาจากสำนักพิมพ์ปั้นฝันครับต้องขอขอบคุณมากด้วยนะครับแล้วก็มาร่วมสนุกกันง่ายๆครับเล่านิทานมาหนึ่งเรื่องโพสต์บน Facebook แล้วก็มาดูว่าใครกดไลค์มากกว่ากันอ่าน้องๆก็ส่งมาร่วมสนุกกันได้นะจ๊ะอ้าวแล้วครับน้องๆคนไหนอยากจะร่วมสนุกก็ส่งกันเข้ามานะครับก็รับของรางวัลกันไปเลยนะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับกับรายการนิทานอาเซียนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีจ้าได้ได้ ส่งมาเยอะๆนะจ๊ะ พบกันตอนหน้าเป็นนิทานเกี่ยวกับกัมพูชานะจ๊ะเรื่องหลวงตาเขา กับศิษย์เจ้าเล่ห์ แล้วไปสนุกกันต่อกับกระดาษพัดรัฐอาเซียนเราจะได้ทัดช้างกันตัวใหญ่ๆ <laughs> แล้วก็ตามกันด้วยนะจ๊ะนิทานสนุกสนุกนิทานอีโซตันสอนเรื่องเด็กเลี้ยงแกะนะจ๊ะแล้วก็ได้สนุกกันทิ้งท้ายด้วยการตั้นดินน้ำมันเต้นแกะกันนะจ๊ะเอ้าใครอยากจะสนุกนะดูกันได้ตอนหน้านะจ๊ะ